สวัสดีค่ะ สะสมบุญง่ายๆสไตล์ครูปิกวันนี้นะคะ เราจะพาชมบรรยากาศของตลาดมหาชนะชัยนะคะ ของชาวฟ้าหยาดค่ะ วันนี้จะมาดูว่าแม่ค้าได้จัดเตรียมสิ่งของอาหารไว้สำหรับบุญข้าวสากก็คือบุญประเพณีเดือน10นะคะ บุญข้าวสากหรือบุญสลากนั่นเองค่ะ วันนี้จะพาไปชมนะคะว่าแม่ค้าได้ขายอะไรบ้าง แล้วก็มีผู้คนมาเยี่ยมชมตลาดเพื่อที่จะตระเตรียมสิ่งของที่จะไปทำบุญบุญข้าวสากในวันพรุ่งนี้กันค่ะ ค่ะ ในห่อนี้นะคะ ก็จะมีผลไม้ มีเงาะ มีข้าวสารนะคะ มีมะเขือ ห่อละจักบาทจ้ะ
หลายอย่าง จ้ะ ห่อละ20จ้ะ
ห่อละ20 บาทจ้ะ อันนี้
10 บาท
เขาเอิ่นว่า อันนี้เรียกว่าหมากพลูนะคะ มีหมากพลู4คำค่ะ เป็น4ชุดนะคะ ชาวบ้านฟ้าหยาดนั้นนะคะ เป็นผู้ที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ในวันพระก็จะซื้อดอกไม้ไปบูชาพระนะคะ ก็จะเห็นว่ามีแม่ค้าที่ขายดอกไม้หลายเจ้าด้วยกันค่ะ วันนี้แม่ค้าก็ได้ตระเตรียมทั้งพวงมาลัย ดอกบัว แล้วไม้นานาชนิดนะคะ มัดไว้เป็นกำเพื่อความสะดวกแก่ลูกค้าที่จะนำไปบูชาพระในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันพระค่ะสำหรับแม่ค้าวันนี้นะคะจะตระเตรียมใส่บาตรจัดการดอกบัวแล้วก็นะคะที่จะอุทิศส่วนกุศลในวันทำบุญ และนี่ก็คือทำหมากพลู4คำนะคะที่จัดไว้เป็นชุดเรียบร้อยแล้วสะดวกสบายมากเลยค่ะห่อละ10 บาทนะคะ
ค่ะไป
ของแม่ค้ามีปลาทอดชิ้นเล็กๆ มีข้าวโพด มีขนม มีผลไม้ นะคะ ขายจังไหนจ้า ก็เป็นชุดหมากพลูสามอัน20นะคะ เดี๋ยวเราจะช่วยอุดหนุนแม่ค้ากันหน่อยค่ะ ทางนู้นก็มี ต่อไปนะยิ่งเยอะกว่านี้
ไม่หน่อยแม่จัก10 บาท
เราเรียกอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือห่อข้าวน้อยห่อข้าวน้อยที่จะเอาไปทำบุญอุทิศให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ เรียกว่าห่อข้าวน้อยค่ะสำหรับที่จะเอาไปทำบุญในบุญข้าวสากเป็นบุญเดือน10นะคะขึ้น15 ค่ำเดือน10ค่ะ
นี่ราคาม้วนนี่ราคา
มีฝีมือทำกระทงนะคะ
ไปเปียงน้ำปลาใหญ่
ใส่กระทงเย็บกระทงทำด้วยใบตองแล้วก็เอาหมาก4คำยา4กล่องนะคะแล้วก็บุหรี่4คำค่ะ สำหรับที่จะไป
อ้าว สวัสดีค่ะ ว่าเป็นผู้ใด
หมี่ แล้วก็บุหรี่4มวนค่ะ ก็จะมีแก่งคืนด้วยนะคะ วันนี้แม่ค้าคับคั่งเลยนะคะจัดเตรียม
เอาห่อใหญ่บ่ครับ
ไง
ในห่อห่อน้อย 10 บาทครับ
จ้าคือกันเบิดจ้าคนนี้
10 บาทห่อละ10
จ้าเบิด
บาท
เอาจักถุงจ้า อาจารย์มาถ่ายทั้งผีเยอะแยะสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
จะเตรียมห่อข้าวน้อย
บุญข้าวสากจ้าได้ 20 อย่าง 20 บาทจ้า
สำหรับบุญข้าวสารนะคะ อัน
20 อย่าง20 บาทครับ
ต้นก็ได้สิขายเบิดนี่
ก็เรื่อยๆจ้าค่ะคนซื้อดีมันก็เบิดเร็วจ้า
แน่เรา
20 อย่าง20 บาทครับ
ทุกปีก็เบิดจ้า
เยอะแยะขนาดนี้หมดนะคะ หมดนะคะ
มันเป็นประเพณีของคนอีสานจ้าเขาก็ต้องใส่
เป็นประเพณีของคนอีสานโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวบ้านฟ้าหยาดนะคะ
จ้า
20 อย่าง 20 บาทครับ
ได้ 20 อย่าง 20 บาทจ้า
ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนานะคะ
มีมันแซงพร้อมจ้ามีต่อยพร้อมจ้าซื้อซอยหนูแน
ทำบุญตามฮีต 12คอง 14ค่ะวันนี้ค่ะมีบรรยากาศของการเลือกชมอย่างสนุกสนาน
่
อย่าง20 บาทนะครับ
ค่ะ
ช่วย
ข้าวน้อยนะคะ มาซื้อห่อข้าวน้อยเพื่อที่จะทำบุญ บุญข้าวสารในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันพระขึ้น15 ค่ำเดือน10นะคะ หรือเรียกว่าบุญเดือน10นั่นเองค่ะ ซื้อไปเยอะแยะเลยค่ะสองมือถือกันเต็มไปเลยค่ะ
ตามจำนวน
เจ้านี้นะคะขายดี ค่ะ แม่ค้าก็ใส่เสื้อสีแดงค่ะนั่งขายอย่างมีความสุขเลยนะคะมีส่วนค่ะ เป็นผลไม้โบราณนะคะ รสจะออกเปรี้ยวๆอมหวาน <laughs> ยิ้มหวานๆไว้ค่ะ ร้อนแต่ไม่เย็นเลยค่ะ วันนี้ร้อนจริงๆวันนี้ร้อนสุดๆเอาข้าวเหนียวด้วย20 บาทลูก ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะบรรยากาศของการเลือกซื้อข้าวน้อยนะคะ ที่ตลาดของมหาชนะชัยค่ะก็จะมีชาวบ้านนะคะ มีลูกค้ามาเลือกซื้อห่อข้าวน้อยเพื่อที่จะไป อุทิศให้แก่พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ บรรยากาศสนุกสนานมากเลยค่ะ มีลูกค้ามากมายนะคะ แม่ค้าขายแทบจะไม่ทันนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็พามาชมตลาด ของอำเภอมหาชนะชัยนะคะ ตลาดของชุมชนบ้านฟ้าหยาดค่ะวันนี้พิเศษหน่อยนะคะ ก็จะมีบรรยากาศของการเลือกซื้อข้าวน้อย เลือกซื้อคำหมากนะคะ เพื่อที่จะไป ทำบุญในวัน บุญข้าวสากนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะ เราจะได้พบกันบ่อยๆ สวัสดีค่ะ